สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาแล้วครับ เขากลับมาแล้ว ขวัญใจสายโหด ขอความมันความบู๊ทุกๆท่านนะครับ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วครับ ปรมาจารย์ความโหดของฟ้าบันดาลก่อสร้าง เห็นหน้าแล้วรู้เลยครับ เฮ็ดอย่างมันเนี่ย
เป็นแผ่นขึ้น
เสริมไม่ให้มันรวม ใช้งานมานาน บูมานาน
แล้วแล้วแล้ว
สลักหลวม เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย โอ้มาถึงนี่
มาซ่อมบำรุง
ตรวจเช็คอยู่คนเดียวเลยป๋าเจาะ อยู่ในร่มยางพารานะครับ ฝั่งทิศตะวันออก ใกล้กับจุดสิบวันอันตรายครับ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ตำบลแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลังจากไปบูอยู่
ต้มเย็นกินเด้อให้หมดแน่
ฮะ
เย็น
เออเออมาเลี้ยง ไปบูอยู่ที่กุดคล้าสาธารณประโยชน์นะครับหรือว่า ลำห้วยของ พี่น้อง ชาวตำบลดอนมน ที่บ้านหนองไผ่ ตำบลดอนมนอำเภอสตึก เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ย้ายมาก่อนคันแรกเลย ย้ายป๋าเจาะมาลงหน้างานก่อน เทเลอร์กลับไปรับเสี่ยทัดบ่ เดี๋ยวเสี่ยทัดก็จะตามมาครับสองร้อยสี่ เอาสองหนึ่งห้า ซี มาก่อน
ตรงเดียวกัน
วันนี้ป๋าเจาะลงตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ลุยแถวนี้ใช่ไหม แปดวันครับ แปดวันที่ห่างหายจาก อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม ความดุเดือดนี่เบาลงไปเยอะ คราวนี้กลับมาแล้วครับ เตรียมตัวโหดได้เลย
โอ้อีนี้ว้า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ป๋าเจาะจะมาถึงไม่ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ป๋าเวงโชว์โหดให้ดูตอนรับป๋าเจาะ <laughs> เกือบตีลังกาครับ เสียดาย ทีแรกว่าจะรอป๋าเจาะมากู้แล้ว แต่ว่าดิ้นลองดิ้นดู ลองช่วยเหลือตัวเองดูออกได้ ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้นะ ป๋าเล็กเขาก็ไม่กล้าลงเนาะตัวเดินไม่แรงเนาะโกเบ
เออ
ว่าจะรอป๋าเจาะ ถ้าเกิดว่ายังขึ้นไม่ได้นะครับ ป๋าเจาะลงลงเทรลเลอร์ปุ๊บงานแรกก็เป็นการกู้รถเลยนี่โอ้โห ต้อนรับได้ดีมาก
สวยงามมาก
ใส่ไปจากแผ่นล่ะ
ต้องแผ่น
นี่บอกค้างนี่บอก
อืม
นี่ครับ แผ่นชิป
นี่ยากนังดิ
อ่าแผ่นนี่ยังก่อเขาเอ่นภาษา
แผ่นชิมแผ่นชิม แผ่นชิม
แผ่นชิมหรือแผ่นคีม
แผ่นชิม
ช่อช่างบ่
ชิมนี่ละ ฮะ จะชิมมาชิมดอก
เนาะ
เอ้ยเอื้อนไปโลดว่าจะใช้ได้
ก็ ภาษาช่างก็ไม่รู้เรียกอะไรเนาะ <laughs> นี่คันน็อตล็อกสลักเหมือนเดิมนะครับป๋าเจาะ เติมน้ำมันหรอบ่
เติมเลย หลอด
ไปลุยอยู่ที่นู่นนะครับไม่มีลมไม่มี อะไรให้ ท้าทายเลย มีแต่วันแรกเท่านั้น วันแรกนี่ท้าทายอยู่ จะลงไปนี่น้ำ น้ำเยอะ แล้วก็ มีวันๆด้วยนะครับช่วงแรกๆแต่ว่าหลังจากนั้นก็เดินลุยเลย พอเช็ค สภาพพื้นที่ที่ ลำห้วยที่บ้านหนองไผ่แล้ว
ไปแล้วหนึ่งงาน
สบายครับ ล้านห้า แปดวัน คราวนี้ก็มาต่อที่นี่แหละครับ มาบูมาดุดันอยู่ ที่อ่างเก็บน้ำ บ้านหนองกระทุ่มเหมือนเดิมครับนี่บรรยากาศ รถขุดจิ๋วก็ยังติดอยู่ตรงนี้นะครับนี่รถขุดจิ๋วนี่อยู่ปากท่อนี่ ปากป่องน้ำล้น ยังไม่ทันได้กู้เลย สองสัปดาห์กว่าแล้วมั้งนี่ ป๋าจ้อไปกู้ไหมนี่หรือให้เสียทัด ช่วงช่วงล่างผุหมดแล้วมั้งนี่ปวก
เนาะเอาไว้เป็นเนาะ
ปวกสงสัยปวกแทะใบแท็กเล่นแล้วเนี่ยอยู่ในโคลนนานเหลือเกิน ฮะสั้นๆครับผม เดี๋ยวป๋าเจาะลุยเดี๋ยวค่อยมา ติดตามผลงานกันนะครับจะ ดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน ก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับ สั้นๆครับผมสวัสดีครับ